ต่อไปนะคะ เราจะมาบันทึกข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ เข้าไปที่ระบบเงินเดือนค่ะ กดเมนูนะคะ กดฐานข้อมูลค่ะ โครงหัวข้อโครงสร้างขององค์กรนะคะ เราเพิ่มและแก้ไขรายชื่อบริษัทค่ะ มันยังไม่ระบุเจ้าของเลยนะคะ เรากดแก้ไขค่ะ ชื่อบริษัทนะคะ บริษัทดีและเก่งจำกัดค่ะ ที่อยู่นะคะ หกหนึ่งห้า ค่ะ อาคารจิตอุทัยค่ะ ชั้นเก้า ถนน รามคำแหงค่ะ เขตแขวง หัวหมาก เขต บางกะปิ กทม รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ เบอร์โทรไม่เปลี่ยนนะคะ วันที่เริ่มใช้นะคะ เป็นวันที่ หนึ่งเดือนสอง ห้าแปดค่ะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ หนึ่งขีดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามตัวนะคะ ขีดสามพันค่ะ ขอโทษค่ะ ขีดสามร้อย ชื่อผู้ประกอบการเอามาจากด้านบนนะคะ บริษัทดีเก่ง ดีและเก่งจำกัดค่ะ เราก๊อปมาเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องพิมพ์ หน้าสองนะคะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ เรากด เอฟสิบ Save ค่ะ รายชื่อบริษัทก็เป็นบริษัทดีและเก่งจำกัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ